อีหยังก็ลูก
แม่แม่ก็เลยวิ่งไม่เป็น
อันนี้เล็บแม่เนาะแม่แม่ไปเฮ็ดเล็บมาเนาะลูกบอกว่าอยากทาหยังเกาะ
ตาเล็บ
อยากทาเล็บคือแม่เพน
เออ
เบนเป็นผู้ชาย เบนเป็นผู้ชายเบนกับบ่ทาเลยลูก
แม่เป็นแม่เป็นแม่เป็น แม่เป็นอันนี้ที่เล็บเป็นออเบิร์ดแหละ
เบนเป็นผู้ชายเบนทาสีเล็บบ่คือเด้เบนก็เป็นกระเทยแหละ เบนอยากเป็นเบนอยากเป็นผู้หญิงเอ้ยเบนอยากเป็นกระเทยหรืออยากเป็นผู้ชาย คันเป็นกระเทยแล้วได้ทาเล็บ คันเป็นผู้ชายแล้วบ่ได้ทา เบนอยากเป็นกระเทยหรืออยากเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
อยากเป็นผู้ชายก็บ่ทาแหละ
แม่นานบอก
ทาบ่ได้ผู้ชายอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
แม่เป็นจ้านะ มันไม่เป็นเป็นนั้นจ้ะ
ทาบ่ได้ลูกเป็นผู้ชายทาสีเล็บบ่คือ เป็นผู้ชายนะทาสีเล็บบ่คือ เป็นกระเทยนะทาได้อีลูก อันนี้แม่เป็นผู้หญิงนี่แม่เป็นผู้หญิงแม่เลยทาได้ อืมเข้าใจแล้วลูก เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วว่าอันเบนทาสีเล็บบ่ได้เบนเข้าใจแล้วบ่ลูกบ่
แต่ว่าเมื่อกี้นี้อีนาง
เว้าเมื่อกี้นี่กระเทยคันกระเทยน่ะทาได้ เบนสิเป็นกระเทยหรือเบนสิเป็นผู้ชาย
เออกินเบิด
ฮะ
จะเป็นเบิด
อยากเป็นเบิด <laughs> ตายรอดอยากเป็นทั้งกระเทยอยากเป็นทั้งผู้ชายบ่ลูก อืออยากเป็นเบิดล่ะจ้ะ <laughs>